สวัสดีค่ะ มาพบกับครูปุ้ยอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาติวเข้มออนไลน์กันนะคะ ขอให้นักศึกษานะคะช่วยกัน คนละ1ไลค์1แชร์นะคะ เข้ามา ติดตาม การติวเข้มออนไลน์ของพวกเราสกร.อำเภอจุนด้วยนะคะ วันนี้นะคะครูปุ้ยจะมาติวเข้มในวิชาการพัฒนาแผนและโครงการอาชีพนะคะ รหัสวิชาอช12001 ระดับประถมศึกษานะคะ เราจะมี คำถามทั้งหมด 20 ข้อนะคะ เราจะมาช่วยกันทำนะคะ นักศึกษาท่านไหนที่เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ คนละ1ไลค์1แชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ข้อที่1นะคะ การวิเคราะห์ความหมาย การวิเคราะห์มีความหมายตามข้อใดนะคะ ข้อที่1นะคะ การวิเคราะห์มีความหมายตามข้อใดนะคะกอไก่ การแยกแยะข้อมูลในด้านต่างๆ ขอไข่ การรวบรวมข้อมูลข่าวสาร เพื่อการวิเคราะห์นะคะ คอควาย การรวบรวมข้อมูลต่างๆไว้เพื่อไว้เป็นหลักฐานนะคะ งองู การแยกแยะทางความคิดเพื่อให้เห็นความสัมพันธ์ของสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ อันนี้เป็น คำถามของระดับประถมศึกษานะคะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะยากหรือง่ายสำหรับนักศึกษาระดับประถมหรือเปล่านะคะ เพราะว่า นักศึกษาระดับประถมศึกษาของเราส่วนมากนะคะ จะเป็นผู้สูงอายุที่มีอายุมากแล้วนะคะ ครูปุ้ยก็เลย จะมี ให้ดูว่า ความหมายของการวิเคราะห์นะคะ ความหมายของการวิเคราะห์นะคะ หมายถึง การจำแนกแยกแยะนะคะ องค์ประกอบของสิ่งใดสิ่งหนึ่งออกเป็นส่วนๆ เพื่อค้นหาว่ามาจากอะไรเชื่อมโยงกับอะไรสัมพันธ์กันอย่างไรนะคะ การวิเคราะห์เป็นกระบวนการคิดเชิงลึกนะคะ ที่ผู้ศึกษาต้องใช้ความสามารถ และทักษะในการตั้งสมมุติฐานนะคะ การสังเกต การสืบค้น การหาความสัมพันธ์ที่เชื่อมโยง การหาความสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงกันได้อย่างมีเหตุผลนะคะ นักศึกษาลองกลับมาดูที่คำถามเมื่อกี้นะคะ นักศึกษาคิดว่าข้อไหน ที่ เป็นคำตอบที่ถูกที่สุดนะคะ การวิเคราะห์มีความหมายตามข้อใดนะคะ กอไก่นะคะ การแยกแยะข้อมูลในด้านต่างๆ ขอไข่การรวบรวมข้อมูลข่าวสารเพื่อการวิเคราะห์นะคะ คอควายการรวบรวมข้อมูลต่างๆไว้เพื่อไว้เป็นหลักฐานนะคะ งองู การแยกแยะทางความคิดเพื่อให้เห็นความสัมพันธ์ของสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ หลังจากที่เราดูความหมายของการวิเคราะห์ไปแล้วนะคะ นักศึกษาคิดว่าคำตอบคือข้อใดนะคะ ต่อไปนะคะครูปุ้ยจะเฉลยแล้วนะคะ การวิเคราะห์มีความหมายตามข้อใดคำตอบของเราก็คือข้ององูนะคะ ก็คือการแยกแยะทางความคิดเพื่อให้เห็นความสัมพันธ์ของสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ ต่อไปข้อที่2นะคะ เงินออมเป็นส่วนหนึ่งของข้อใดนะคะ เงินออมเป็นส่วนหนึ่งของข้อใดกอไก่รายได้ขอไข่รายจ่ายคอควายหนี้สินงองูเงินกู้นะคะ นักศึกษาคิดว่าข้อใดที่เป็นคำตอบที่ถูกที่สุดนะคะ นักศึกษาเรามาดู ว่าเงินออมนะคะเงินออมคืออะไรเงินออมคือเงินที่เกิดจากการเก็บสะสมหรือแบ่งออกจากรายได้แล้วจัดสรรเป็นส่วนต่างๆนะคะเพื่อใช้จ่ายในอนาคตหรือ เพื่อความมั่นคงของชีวิตนะคะทั้งนี้ยังรวมไปถึงการสะสมสิ่งของที่มีค่า เป็นตัวเงิน โดยเงินออมถือเป็นการสร้างหลักประกันความมั่นคงให้กับตนเองและครอบครัวที่ดีมากนะคะ ดังนั้นทุกคนจึงควรเรียนรู้และหมั่นออมเงินอย่างสม่ำเสมอนะคะ เรากลับไป คำถามข้อที่2นะคะที่ครูถามไปเมื่อกี้นะคะนักศึกษาคิดว่าข้อไหนเป็นคำตอบที่ถูกที่สุดนะคะ หลังจากที่ได้ดูคำตอบแล้วนักศึกษาคิดว่าข้อไหน ต่อไปเราจะเฉลยแล้วนะคะ คำตอบก็คือข้อกอไก่นะคะ รายได้ ข้อที่3นะคะข้อที่3การออมเงินมีประโยชน์ตามข้อใดนะคะการออมเงินมีประโยชน์ตามข้อใด กอไก่เพื่อการศึกษาขอไข่เพื่อใช้ในยามเจ็บป่วย คอควายเป็นทุนในการประกอบอาชีพนะคะงองูถูกทั้งข้อกอขอและคอนะคะ นักศึกษาคิดว่าคำตอบข้อที่ถูกที่สุดข้อนี้คือ ข้อที่3นี้คือข้อไหนนะคะ ถ้าคิดไม่ออกนะคะครูปุ้ยมี ประโยชน์ของการออมเงินมาให้ดูด้วยนะคะ ประโยชน์ของการออมเงินมีอะไรบ้างนะคะ เพิ่มความมั่นคงในชีวิตนะคะดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขและอิสระนะคะความสามารถใช้เงินออมต่อยอดหารายได้เพิ่มไม่เป็นภาระของลูกหลานเพื่อการศึกษาเพื่อใช้จ่ายในยามเจ็บป่วยนะคะเพื่อเป็นทุนในการประกอบอาชีพนะคะ นักศึกษาคิดว่าตอบข้อไหนเอ่ย กลับมาคำถามข้อที่3นะคะคำตอบที่ถูกต้องคือข้ององูนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 4 ข้อใดถูกต้องที่สุดเกี่ยวกับการลงทุนนะคะ ข้อใดถูกต้องที่สุดเกี่ยวกับการลงทุนนะคะกอไก่เพื่อเพิ่มผลผลิตของสินค้าขอไข่เพื่อให้มีทุนหมุนเวียนเพิ่มขึ้นนะคะคอควายเพื่อให้การบริการสินค้าเพิ่มขึ้น งองูเพื่อให้การผลิตสินค้าและการบริการในอนาคตเพิ่มขึ้นนะคะ นักศึกษาคิดว่าข้อไหน เป็นข้อที่ถูกต้องนะคะ เรามาดูการลงทุนนะคะ ความหมายของการลงทุน การลงทุนหมายถึงการที่ผู้ลงทุนนำเงินที่มีอยู่ไปซื้อหลักทรัพย์ต่างๆนะคะ ซึ่งหลักทรัพย์ดังกล่าว ก่อให้เกิดรายได้กับผู้ลงทุน ซึ่งการลงทุนทางการเงินนะคะ โดยทั่วไป มักจะทำผ่านกลไกของตลาดการเงินนะคะ เพื่อจะได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนในรูปแบบของดอกเบี้ยนะคะ เงินปันผล กำไรจากการซื้อขายหุ้น และสิทธิพิเศษอื่นๆนะคะ กล่าวโดยสรุปก็คือ มุ่งผลตอบแทนจากการใช้ทุนในรูปแบบของผลตอบแทนของการเงินนะคะ หลังจากเรามาดูความหมายของการลงทุนแล้ว เรากลับมาดูคำถามข้อที่ 4 ที่ครูถามไปเมื่อกี้นะคะ นักศึกษาคิดว่าข้อไหน ที่ตอบถูกนะคะ คำตอบข้อที่ถูกต้องคือ งองูนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 5 ข้อใดเป็นส่วนประกอบของโครงการนะคะ ข้อใดเป็นส่วนประกอบของโครงการ กอไก่ผู้รับผิดชอบ ขอไข่วัตถุประสงค์นะคะ คอควายขั้นตอนและวิธีการ งองูถูกทางข้อกอขอและคอนะคะ ส่วนมากนักศึกษาเราจะเป็นนักศึกษาที่มีอายุ มากนะคะ ครูปุ้ยก็เลยทำ มีความหมายของโครงการมีองค์ประกอบให้ดูด้วยนะคะ เพราะว่านักศึกษาจะได้ดูว่า ลองเปรียบเทียบดูว่า จะเป็นข้อไหนยังไงนะคะ องค์ประกอบของโครงการนะคะ จะมีทั้งหมด 13 ข้อนะคะ ก็มีชื่อโครงการนะคะ หลักการและเหตุผลวัตถุประสงค์ตัวชี้วัดระดับโครงการนะคะ กิจกรรมตัวชี้วัดระดับกิจกรรม กลุ่มเป้าหมายนะคะ พื้นที่ดำเนินงาน งบประมาณระยะเวลาดำเนินงานนะคะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ การติดตามและประเมินผล แล้วก็ผู้รับผิดชอบนะคะ นักศึกษาคิดว่าข้อไหน เป็นคำตอบที่ถูกที่สุดคะ กลับมาข้อที่5นะคะ ที่ครูถามไปเมื่อกี้นะคะ ข้อใดเป็นส่วนประกอบของโครงการ คำตอบก็คืององูนะคะ ก็คือถูกทางข้อกอขอและคอนะคะ ต่อไปข้อที่6นะคะ
พี่ปุ้ยพี่ปุ้ย ตัวของพี่ปุ้ยใช้ปากกาตัวแห่งอันนึงตอนนั้นมันจะเป็นเลเซอร์ไว้จี้ไปเลยมันจะบหันเวลาพ่อได้ดู ตัวข้อสอบตัวแรกมุมบนด้านซ้ายมือ มุมบนซ้ายมือ
มันก็
ครับ แล้วตัวนั้นนะเขียนนักศึกษาออกตัวนั้นเป็นเลเซอร์ได้
ต่อไปนะคะ ข้อที่6นะคะ ข้อใดเป็นขั้นตอนแรกของการทำโครงการนะคะ ข้อใดเป็นขั้นตอนแรกของการทำโครงการนะคะกอไก่ หลักการและเหตุผล ขอไข่กำหนดชื่อโครงการนะคะ คอควายกำหนดเป้าหมาย งองูกำหนดวัตถุประสงค์นะคะ นักศึกษาคิดว่า ข้อไหนเป็นขั้นตอนแรกของการทำโครงการนะคะ เมื่อกี้ครูให้ดู องค์ประกอบของโครงการไปแล้วนะคะ จำได้หรือเปล่า ครูเปิดให้ดูอีกรอบนะคะ คำตอบของข้อที่6นะคะ คำตอบที่ถูกต้องของข้อที่6ก็คือข้อขอไข่นะคะ ข้อขอไข่นะคะ ก็คือเราต้องกำหนดชื่อโครงการก่อนนะคะ กำหนดชื่อโครงการก่อน เป็นลำดับแรกนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่7 ข้อที่7ถามว่าข้อใดเป็นความรู้สึกแบบฝังลึกนะคะ ข้อใดเป็นความรู้สึก ข้อใดเป็นความรู้แบบฝังลึกนะคะกอไก่ความรู้ที่ต้องท่องจำนะคะ ขอไข่ความรู้ความสามารถ อธิบายได้ คอควายความรู้ที่ต้องรวบรวมได้ง่าย งองูความรู้ที่ต้องฝึกฝนเพื่อให้เกิดความชำนาญนะคะ ความรู้แบบฝังลึกเป็นยังไงนะคะ เรามาดูว่าความรู้แบบฝังลึกก็คือเป็นความรู้ที่ไม่สามารถอธิบายโดยใช้คำพูดได้นะคะ มีรากฐานมาจากการกระทำและประสบการณ์ มีลักษณะเป็นความเชื่อทักษะ และเป็นอัตวิสัยนะคะ ต้องการการฝึกฝนเพื่อให้เกิดความชำนาญ มีลักษณะเป็นเรื่องส่วนบุคคล มีบริบทเฉพาะ ทำให้เป็นทางการสื่อสารยากนะคะ เช่น วิจารณญาณ ความลับทางการค้า วัฒนธรรมองค์กรนะคะ ทักษะความเชี่ยวชาญในเรื่องต่างๆนะคะ แล้วก็การเรียนรู้ขององค์กรนะคะ มาดูข้อที่7ที่ครูถามไปเมื่อกี้นะคะ ความรู้แบบฝังลึกเราไปดูความหมายของมันแล้ว คำตอบข้อที่ถูกต้องของข้อที่7คือ ข้อไหนคะ คำตอบนะคะคำตอบก็คือข้ององูนะคะ ความรู้ที่ต้องฝึกฝนเพื่อให้เกิดความชำนาญนะคะ ต่อไปนะคะข้อที่ 8 ข้อใดไม่ใช่ปัจจัยภายนอกในการตัดสินใจเลือกอาชีพ ข้อใดไม่ใช่ปัจจัยภายนอกในการตัดสินใจเลือกอาชีพนะคะกอไก่ความถนัดของบุคคลขอไข่แนวโน้มตลาดแรงงานคอควายความก้าวหน้าของบุคคล งองูคุณสมบัติของผู้ประกอบอาชีพนะคะ เรามาดูนะคะปัจจัยภายนอก ในการตัดสินใจเลือกอาชีพนะคะ การตัดสินใจเลือกอาชีพสิ่งสำคัญในการตัดสินใจเลือกอาชีพ มีอยู่2ประการนะคะก็คือ 1 ปัจจัยภายนอกนะคะปัจจัยภายนอกได้แก่ 1 แนวโน้มของตลาดแรงงานนะคะ 2 ลักษณะงาน 3 สภาพแวดล้อมของงาน 4 คุณสมบัติของผู้ประกอบอาชีพนะคะ 5 การเข้าประกอบอาชีพ 6 รายได้ 7 ความก้าวหน้า 8 การกระจายของผู้ประกอบอาชีพนะคะ 9 ข้อดีและข้อเสียนะคะ แล้วปัจจัยภายในนะคะปัจจัยภายใน มีเยอะมากเลยนะคะปัจจัยภายในได้แก่มีความสนใจบุคลิกภาพมีสติปัญญาความถนัดทักษะความสัมฤทธิ์ผลประสบการณ์แรงจูงใจใฝ่สัมฤทธิ์ผล ความรับผิดชอบความอุตสาหะความตรงต่อเวลาความอบอุ่นนะคะ ระดับการกล้าเสี่ยงความเป็นคนเปิดเผยนะคะความไม่ยืดหยุ่น ความแกร่งของจิตใจความรู้สึกเกี่ยวกับคุณค่าแห่งตน ความสามารถในการตัดสินใจวุฒิภาวะทางอาชีพนะคะเพศเชื้อชาติอายุ ความแข็งแรงของร่างกายสุขภาพนะคะ นักศึกษาคิดว่า ข้อไหนไม่ใช่ปัจจัยภายนอกในการตัดสินใจเลือกอาชีพนะคะ <coughs> คำตอบข้อที่ 8 ของเรา ก็คือข้อกอไก่ค่ะ ต่อไปนะคะข้อที่ 9 ข้อใดเป็นสิ่งที่ต้องคำนึงถึง ในการผลิตและบริการนะคะข้อใดเป็นสิ่งที่ต้องคำนึงถึงในการผลิตและการบริการนะคะกอไก่ความต้องการและความพึงพอใจของผู้บริโภค ขอไข่ความต้องการและความพึงพอใจของผู้ผลิตนะคะคอควายผลิตสินค้าให้มีจำนวนจำกัด งองูผลิตสินค้าให้มีจำนวนมากนะคะนักศึกษาคิดว่า คำตอบคือข้อไหนคะ เรามาดูการผลิตและการให้บริการต้องคำนึงถึงปัจจัยต่างๆนะคะ มีดังนี้นะคะคุณภาพของสินค้าและบริการนะคะราคาที่เหมาะสมคุณธรรม ความต้องการและความพึงพอใจของผู้บริโภคนะคะเทคโนโลยีการผลิต แล้วก็ต้นทุนการผลิตนะคะ นักศึกษาคิดว่าคำตอบข้อนี้คือข้อไหนคะ คำตอบข้อที่ 9 ของเรานะคะคำตอบก็คือกอไก่ค่ะ ความต้องการและความพึงพอใจของผู้บริโภคนะคะ ต่อไปนะคะข้อที่10ข้อใดไม่ใช่กิจกรรมตามระบบเศรษฐกิจ ข้อใดไม่ใช่กิจกรรมตามระบบเศรษฐกิจ กไก่การผลิต ขอไข่การบริโภคคอควายการจัดจำหน่ายงองูการตรวจสอบผู้บริโภคนะคะ ระบบเศรษฐกิจนะคะระบบเศรษฐกิจหมายถึง การกระทำต่างๆของ มนุษย์เพื่อให้เกิดประโยชน์ทางเศรษฐกิจหรือนำมาบำบัดความต้องการของมนุษย์ กิจกรรมทางเศรษฐกิจได้แก่ 1 นะคะการผลิต 2 การบริโภค 3 การกระจายจำหน่าย 4 การแลกเปลี่ยนนะคะ นักศึกษาคิดว่า ข้อไหนไม่ใช่ระบบเศรษฐกิจนะคะ คำตอบข้อที่10ก็คือ งองูนะคะ การตรวจสอบผู้บริโภคนะคะ ต่อไปนะคะข้อ11ปัจจัยสำคัญที่ส่งผลให้ธุรกิจประสบผลสำเร็จคือข้อใด ปัจจัยสำคัญที่ส่งผลให้ธุรกิจประสบผลสำเร็จคือข้อใดนะคะ กไก่การลงทุน ขอไข่การมีหุ้นส่วนคอควายคุณภาพของสินค้างองูการผลิตสินค้าตามความต้องการนะคะ เรามาดูว่า ปัจจัย ที่ทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ข้อที่1ก็คือความมุ่งมั่นนะคะข้อที่2คุณภาพของสินค้าบริการต้องดี 3 ใส่ใจและจะเรียนรู้สิ่งต่างๆตลอดเวลา 4 การบริหารจัดการความเข้าใจนะคะ จากที่นักศึกษา ดูปัจจัยที่ทำให้ธุรกิจประสบผลสำเร็จแล้วนะคะข้อ11คำตอบที่ถูกต้องนะคะนักศึกษาคิดว่าตอบข้อไหน คำตอบที่ได้ข้อ11ก็คือคอควายนะคะ คุณภาพของสินค้า ข้อ12ข้อใดไม่ใช่วัตถุประสงค์ของการจัดทำบัญชีนะคะข้อใดไม่ใช่วัตถุประสงค์ของการจัดทำบัญชีกไก่การควบคุมสินทรัพย์ของธุรกิจ ขอไข่เพื่อควบคุมคุณภาพสินค้าทางธุรกิจ คอควายเพื่อเป็นฐานข้อมูลสำหรับคำนวณภาษีงองูเพื่อให้ทราบผลการดำเนินงานของธุรกิจ นักศึกษาคิดว่าคำตอบข้อ12นี่คือข้อไหนคะ เรามาดูวัตถุประสงค์ของการทำบัญชีนะคะวัตถุประสงค์ของการทำบัญชีมีทั้งหมด8ข้อนะคะ ตัวหนังสืออาจจะเล็กนิดหน่อยนะคะนักศึกษา วัตถุประสงค์การจัดทำบัญชีนะคะ ข้อที่ 1 เพื่อเป็นการบันทึกเหตุการณ์ทางการค้านะคะ ข้อที่ 2 เพื่อประโยชน์ในการควบคุมการดำเนินงานของสหกรณ์ ข้อที่ 3 เพื่อให้ทราบผลการดำเนินงานว่ามีกำไรหรือขาดทุนเท่าไหร่ในรอบระยะเวลาที่กำหนด ข้อที่ 4 เพื่อให้เห็นถึงฐานะทางการเงินว่ามีสินทรัพย์หนี้สินและส่วนของเจ้าของกิจการเท่าไหร่นะคะ ข้อที่ 5 เพื่อเป็นการป้องกันการทุจริตและ การสูญหายของทรัพย์สินนะคะ ข้อที่ 6 เพื่อใช้เป็นแหล่งข้อมูลทางการเงินในการตัดสินใจด้านต่างๆ ข้อที่ 7 เพื่อเป็นเครื่องมือในการคำนวณภาษีที่จะต้องจ่ายแก่รัฐนะคะ ข้อที่ 8 เพื่อให้เป็นไปตามกฎหมายตามข้อบังคับนะคะ นักศึกษาคิดว่า วัตถุประสงค์ของการจัดทำบัญชีข้อใดที่ไม่ใช่นะคะ ข้อ 12 คำตอบของเราก็คือข้อขอไข่นะคะ เพื่อควบคุมคุณภาพสินค้าทางธุรกิจ ต่อไปนะคะ ข้อ 13สินทรัพย์ที่มีตัวตนคือข้อใดนะคะ สินทรัพย์ที่มีตัวตนคือข้อใดกอไก่ที่ดิน ขอไข่ลูกหนี้คอควายเงินสดงองูสัมปทาน นักศึกษาอาจจะไม่เข้าใจนะคะว่าสินทรัพย์ที่มีตัวตนนี่คือยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สินทรัพย์ที่มีตัวตน มีอะไรบ้างนะคะ เช่น บ้าน คอนโด ที่ดิน โรงงาน รถยนต์ ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆนะคะ ทรัพย์สินทางการเงิน เช่น เงินสด เงินฝากธนาคาร ธนบัตร หุ้น พันธบัตร ตราสารหนี้นะคะ นี่คือทรัพย์สินที่มีตัวตน ทรัพย์สินที่ไม่มีตัวตนนะคะ เช่น ลิขสิทธิ์ เครื่องหมายการค้า ซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ ทรัพย์สินทางปัญญาต่างๆนะคะ หลังจากที่ เข้ามาดูสินทรัพย์ที่มีตัวตนและไม่มีตัวตนแล้วนักศึกษาพอจะตอบได้ไหมคะว่าข้อที่ 13 คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อไหนนะคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อกอไก่นะคะที่ดิน ต่อไปนะคะข้อ 14 ข้อ 14 ถามว่ารายได้จากข้อใดไม่ใช่รายได้จากการขายนะคะ รายได้จากข้อใดไม่ใช่รายได้จากการขายกอไก่รายได้จากการขายสินค้าขอไข่รายได้ที่เกิด จากการให้บริการ คอควายรายได้จากการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้างองูรายได้ที่ไม่ได้เกิดจากการดำเนินงานของกิจการนะคะนักศึกษา ลองตอบดูสิคะว่าข้อนี้ตอบข้อไหนเอ่ย เรามาดูรายได้จากการขายนะคะรายได้จากการขายหมายถึงอะไรหมายถึงรายได้ที่เกิดจากการขายสินค้าหรือบริการอันเป็นรายได้จากการดำเนินงานนะคะเช่นรายได้จากการขายสินค้ารายได้ที่ได้จากการให้บริการนะคะเช่นรายได้จากการซ่อมเครื่องใช้หรือรายได้จากการให้บริการล้างอัฐิรถยนต์และบริการด้านอื่นๆนะคะ ข้อ 14 นะคะนักศึกษาคิดว่า ตอบข้อไหนเอ่ย คำตอบที่ได้นะคะ ก็คืององูนะคะ รายได้ที่ไม่ได้เกิดจากการดำเนินงานของกิจการนะคะ ข้อที่15นะคะ โครงงานอาชีพหมายถึงข้อใด โครงงานอาชีพหมายถึงข้อใดนะคะกอไก่ กิจกรรมการศึกษาตามที่ตนเองมีความถนัดสนใจนะคะขอไข่กิจกรรมที่บุคคลอื่นมอบหมายให้ คอควายกิจกรรมที่ชุมชนต้องการงองูถูกทางข้อกอขอและคอนะคะ เรามาดู โครงงานอาชีพนะคะ ความหมายของโครงงานอาชีพหมายถึงการจัดกิจกรรมเกี่ยวกับอาชีพที่ผู้เรียนเลือกตามความชอบ ความถนัด ความสนใจ และมีความพร้อมเมื่อลงมือปฏิบัติจริงนะคะ จาก ที่เราดูโครงงาน ความหมายของโครงงานอาชีพแล้วนะคะ นักศึกษาคิดว่าคำตอบข้อ15นี้คือ ตอบข้อไหนคะ คำตอบที่ได้นะคะ คือข้อกอไก่นะคะ กิจกรรมการศึกษาตามที่ตนเองมีความถนัดสนใจนะคะ ต่อไปข้อที่16นะคะ ข้อที่16แหล่งกำเนิดองค์ความรู้ข้อใดไม่ถูกต้องนะคะ แหล่งกำเนิดองค์ความรู้ข้อใดไม่ถูกต้องนะคะกอไก่การทดลองวิจัย ขอไข่จากประสบการณ์ คอควายจากการลอกเลียนแบบนะคะ งองู จากการประดิษฐ์คิดค้นนะคะ เรามาดูแหล่งกำเนิดขององค์ความรู้กันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ แหล่งกำเนิดขององค์ความรู้ก็คือ ข้อที่1ความรู้ที่ได้รับจากการถ่ายทอดจากบุคคลอื่นนะคะ ข้อที่2ความรู้ที่เกิดจากประสบการณ์การทำงาน ข้อที่3ความรู้ที่ได้จากการวิจัยทดลอง ข้อที่4ความรู้จากการประดิษฐ์คิดค้นสิ่งใหม่ๆ ข้อที่5ความรู้ที่ ได้มีปรากฏอยู่ในแหล่งความรู้ภายนอกองค์กรและองค์กรได้นำมาใช้นะคะ ข้อ16คำตอบของข้อ16คืออะไรคะ คำตอบของข้อ16ก็คือคอควายนะคะคำตอบ ก็คือจากการลอกเลียนแบบนะคะ ข้อ17นะคะ ข้อ17คำว่า plan หมายถึงข้อใดนะคะคำว่า plan หมายถึงข้อใดกอไก่การวางแผน ขอไข่ ปฏิบัติคอควายตรวจสอบงองูแก้ไข เรามาดูนะคะ วงจร PDCA ก็คือวงจรเดมมิงนะคะก็คือลักษณะการดำเนินการของกระบวนการนี้จะเป็นแบบเชิงเส้นนะคะ โดยที่การ เสร็จสิ้นวงจรหนึ่งจะเชื่อมโยงกับการเริ่มต้นวงจรถัดไปนะคะ จะมีอยู่ 4 ขั้นตอนได้แก่ Plan วางแผนนะคะ ดูปฏิบัติเช็คตรวจสอบนะคะ แล้วก็ Act ดำเนินการนะคะ คำตอบข้อที่ 17 นักศึกษาน่าจะตอบได้นะคะ ข้อนี้ตอบ ข้อกอไก่นะคะ Plan หมายถึงการวางแผนนะคะ แล้วก็ข้อที่ 18 ข้อที่ 18 คำว่าเช็คหมายถึงข้อใดคำว่าเช็คหมายถึงข้อใดนะคะกอไก่วางแผนขอไข่ปฏิบัติ คอควายแก้ไขงองูตรวจสอบนะคะเมื่อกี้ที่ครูอธิบายวงจรเดมิงไปแล้วนักศึกษาน่าจะตอบข้อนี้ได้อีกหนึ่งข้อนะคะไม่ยาก คำตอบข้อนี้ก็คืององูนะคะเช็คคือการตรวจสอบนะคะ ต่อไปนะคะข้อที่ 19 การวางแผนเป็นหน้าที่ของใครนะคะการวางแผนเป็นหน้าที่ของใครกอไก่เจ้าของสถานประกอบการขอไข่ผู้จัดการฝ่ายผลิตคอควายพนักงานงองูถูกทุกข้อนะคะ การวางแผนนะคะ หมายถึงกระบวนการการวางแผนในการบริหารองค์การ ที่เกี่ยวข้องกันในทุกฝ่ายทุกคนขององค์การในการกำหนดวัตถุประสงค์และเป้าหมายขององค์การนะคะ การวางแผนเป็นหน้าที่ของใคร คำตอบที่ได้นะคะก็คือข้ององู ถูกทุกข้อนะคะ เป็นหน้าที่ของทุกๆคนในองค์กรนะคะข้อที่ 20 ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อใดคือประโยชน์ของการวางแผนการทำงาน ข้อใดคือประโยชน์ของการวางแผนการทำงานนะคะกอไก่ช่วยลดการทำงานซ้ำซ้อนขอไข่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานให้สูงขึ้น คอควายช่วยให้การทำงานเป็นไปอย่างมีระเบียบแบบแผน งองูถูกทั้งข้อกอขอและคอนะคะ นักศึกษามาดูประโยชน์ของการวางแผนในการทำงานนะคะ ประโยชน์ของการวางแผนในการทำงานนะคะ 1. ช่วยให้ในการทำงานเป็นไปอย่างมีระเบียบและแบบแผนนะคะ 2. ช่วยลดการทำงานซ้ำซ้อน 3. ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานให้สูงขึ้นนะคะ 4. ช่วยลดปัญหาความขัดแย้งระหว่างฝ่ายงานต่างๆนะคะ 5. ช่วยลดความผิดพลาด ในการบริหารจัดการประโยชน์ของการวางแผนนะคะ 6. ช่วยทำให้ระบบตรวจสอบและการ ควบคุมมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ หลังจากดูประโยชน์ของการวางแผนในการทำงานแล้วนักศึกษาคิดว่าคำตอบข้อนี้คือข้อไหนคะ คำตอบข้อนี้ก็คือข้ององูนะคะ นะคะวันนี้ สำหรับครูปุ้ย วิชาการพัฒนาแผนและโครงการอาชีพระดับประถมศึกษานะคะ เราจะมาพบกันอีกในคลิปถัดไปนะคะ ครูขอให้นักศึกษานะคะ เข้ามา ดูกันเยอะๆนะคะแล้วก็ ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ ทาง TikTok นะคะทาง TikTok ก็คือ จุน DOLE นะคะ Facebook ก็จุน DOLE ทาง YouTube นะคะสกร.อำเภอจุนแล้วก็ Line Open Chat นะคะของสกร.อำเภอจุน สำหรับครูปุ้ยนะคะวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ